สวัสดียามเช้ากันครับผมก็มาพบกันเช่นเคยครับ กับนักล่าบ้านทุ่งเรานะครับผม ก็วานก็มาใส่บ่วงหนูครับผมที่ใส่ก็หายากครับผม มันเป็นนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนี่ย พื้นลับๆด้วย <laughs> แล้วตรงนี้ก็เป็นข้าวเขียวครับข้าวเล็กครับขึ้นยัง ไม่ถึงศอกเลยนะเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นครับรอข้าวไอ้นั้นอยู่รอข้าวโตอีกหน่อยก็ที่ดักก็จะเยอะนะครับที่ดักตอนนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็ลุ้นหนูใหญ่ด้วยครับผมเอาด้วงมาใส่ด้วยนะครับ ใส่ด้วงไปประมาณ6หลัง ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าผลงานจะได้ตัวหรือเปล่า ก็วันนี้ผมก็มาสายแล้วนะท่านผู้ชมจะ7 โมงแล้วนี่ผมใส่ไว้5คันครับตรงนี้ เดี๋ยวลุ้นกัน เหมือนจะมีติดนะครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ บอกแล้วเหมือนจะมีติดครับติดจริงๆครับ1แต้มครับผม ท่านผู้ชม สวยงามไปอีก1แต้มครับนี่ หนูท้องข้าวครับหนูใหญ่ยังไม่มาครับผม อ้าวว่าตรงนี้โดนอะไรกินไปแล้ว เอาครับ5คันติด2แต้มครับโดนอะไรกินไป1แต้มนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นข้างในกันต่อครับผมเรื่อยๆกันไปครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวติดครับท่านผู้ชมผมก็ใส่นะครับตามข้าวเล็กไปเนี่ยนะ ข้าวเล็กเรื่อยไปเนี่ย ก็เมื่อคืนไม่ได้มายามครับผม เพราะว่าทางไม่ดีก็เลยไม่มายามนะครับนี่ครับ1แต้มครับผม หนูท้องข้าวครับโอ้โหตัวสวยครับตัวสวยตัวสวยใช้ได้เลย คันนั้นชนครับแต่ไม่ติดนะครับท่านผู้ชม โอ้ได้ลุ้นอยู่ครับได้ลุ้นอยู่ ได้2แต้มแล้ว คันนี้ชนไม่ติดครับ ได้ลุ้นครับได้ลุ้น คันหน้าติดอีกมั้งท่านผู้ชม เดี๋ยวดูคันหน้าอีกหน่อยนะ น่าจะติดดีอยู่นะท่านผู้ชมมองดูเนี่ย เริ่มต้นได้แต้มดีอยู่นะ คันหน้าเหมือนจะติดหรือเปล่า คันเอียงๆอ้าวคันนี้ไม่ติดนะครับ ไม่มีชนเลย แต่คันนู้นครับนู่น คันหน้ามีติดแน่นอน ติดแน่นอนบอกแล้วคันหน้าติดแน่นอน คันนี้ไม่ติดไม่เป็นไร เก็บมาด้วยนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ บอกแล้วคันนี้ต้องติดนี่ เรียบร้อยครับ1แต้มสวยงาม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเก็บตรงนี้แป๊บนึงครับ นั่นแหละ นี่ครับโอ้โหตัว สวยครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผลงานข้างหน้าครับแต่ก็ต้องได้แต้มเลยครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ นู่นครับมีคนมาใส่อยู่ทางนู้นนะครับท่านผู้ชม นู่นนะ เดินยามอยู่ เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดักข้างในนะครับ ก็วันนี้ก็ดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไง โดนอีกหนึ่งครับผมนี่สวยงาม ข้างหน้ามีติดหรือเปล่า ข้างหน้าก็ติดดีครับเรียบร้อย ไม่เหลือ นี่ไง สวยงาม โอ้ติดแบบนี้ติดห่างๆก็เอาแล้วครับท่านผู้ชม โดนอีกหนึ่งแต้มครับผมตัวสวยๆครับ โอ้ได้ตัวงี้20ตัวก็สบายแล้วท่านผู้ชม ตัวใหญ่ๆอย่างนี้20ตัวพอ แต่จะถึงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม คันนี้เป็นไงนิ่งเหลือเกินครับคันนี้ เอาครับเดี๋ยวเราก็ลุ้นกันเรื่อยๆไปครับผม หมอกเยอะนะครับนี่เต็มเลย มีโดนครับหนึ่งแต้ม อ๋อตรงนี้ไล่ล่างอยู่นะได้แต้มเดียว ท่านผู้ชมสวยๆนู่นเนี่ยมีคนเดินดักอยู่ครับนู่น เห็นไหมเอ่ย นู่นนะ ดวงหลังแรกครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ตัวนะครับ <laughs> สงสัยตัวไม่มีแล้วมันมีรูอยู่ครับเนี่ย สงสัยตัวไม่มีแล้ว <laughs> ตัวไปแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ในวนมาทางนี้แล้วครับท่านผู้ชม มีตัวครับเนี่ยชนบ่วงผมไอ้นี่เลยอ่ะ แต่หนูเล็กน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่ครับโดนแล้วหนึ่ง โดนอีกหนึ่งแต้มครับผม สวยงาม โดนอีกหนึ่งครับผม หนูท้องขาวครับหนูพุกยังไม่โดนนะครับ นี่ สวยงาม เดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้าต่อครับผม หมอกเยอะมากครับวันนี้ท่านผู้ชม หมอกลงหน้าตึ๊บเลยนะ เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาสองคนเขากางเต็นท์นอนกลางทุ่งนาเลยนะครับท่านผู้ชม คนที่เขามาดักกันนะ เขามาดักประจำนะครับที่นี้ของเขาเลยอ่ะ ผมก็นานๆมาครับผม ขันหน้าลุ้นกันครับ เหมือนมีตัวติด น่าไงเรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มสวยงามกันไป นี่ครับ เดี๋ยวลุ้นด้วงกันครับด้วงตรงนี้น่าจะมี2คันมั้ง ถ้าจำไม่ผิดท่านผู้ชม เอาครับเดี๋ยวลุ้นด้วงตรงนี้ก่อน ป๊อบโอ้โห มันมีรอยมาเดินหากินตรงนี้ครับท่านผู้ชม ใส่ไว้ครับไม่โดนไม่เป็นไร เนี่ยรอยมันออกมาตรงนี้ครับ ผมเลยดักไว้นะท่านผู้ชม ไม่โดนครับ โอ้ นี่ครับผมใส่ดวงไว้นี่อีกหลังนึงครับดวงไม่โดนครับโดนบ่วงครับนี่ ดำปี้เลยครับตัวท่านผู้ชมดูเอา โอ้โหนั่นครับโอ้โห ยังใหญ่ครับผม โอ้โห สวยงามสิครับ โอ้ โห สวยสวยสวยครับตัวนี้ บอกแล้ววันนี้ลุ้นหนูใหญ่ครับ ลุ้นหนูใหญ่ครับนี่ครับท่านผู้ชม สวยงาม ว้าว ดวงไม่โดนครับผม โดนบ่วงก่อนครับ นี่ครับดวง ใส่ไว้ด้วยกันครับผม เดี๋ยวได้ลุ้นกันต่อครับผมไปครับ นี่หนึ่งแต้มสวยๆครับท่านผู้ชม ถึงจะเป็นหนูท้องขาวก็ตัวใหญ่ๆครับผม ถ้าหนูพุกก็ตัวใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี้ตัวเป็นโลเลยนะครับ หนูพุก ว้าวนี่หนึ่งแต้มครับผม ท่านผู้ชม โดนอีกหนึ่งแต้มนี่ครับผม สวยงามสิครับนี่ สวยงามอีกแล้ว ก็มีให้ลุ้นเรื่อยๆครับผม ผลงานไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็มีให้ลุ้นเรื่อยๆครับ ดวงเรายังไม่ได้ทำผลงานครับวันนี้ ติดแต่บ่วงนะครับดวงยังไม่มีผลงานเดี๋ยวลุ้นกันครับ ดวงเหลืออีก2ลังครับผม นี่ท่านชมครับ โอ้เล่นคันหักเลยม้วนเลย เคลียร์ดูก่อนครับ อ๋อนู่ครับผมนี่ครับ หนึ่งแต้ม อ๋อ ดูดวงครับเป็นไง ดวงไม่มีผลงานครับผม <laughs> วันนี้ต้องใส่ดวงยังไม่ได้ตัวนะครับ เอาครับเดี๋ยวลุ้นดวงอีกคันหนึ่งครับผม นี่ก็จะหมดแล้วครับเหลือตรงนี้หน่อยหนึ่ง บ่วงก็ไม่กี่คันครับไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุ้นดวงตรงนี้ก่อนครับผม เป็นไงเอ่ย ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> ยังปกติครับผมมีรอยตีนหนูมานะ โอ้ย ปกติครับ นี่ก็จะสุดแล้วครับผม นี่เหมือนจะโดนครับโดนจริงๆครับนี่ หนึ่งแต้มครับผมบ่วง ลุ้นกันไปเรื่อยๆตรงนี้เป็นไงครับ3-4 คัน ไม่โดนสักคันเลยครับผมนี่ โอ้โห ทางหน้าโดนแต่ไม่โดนครับท่านผู้ชม เอาละ2 คันสุดท้าย ได้หนึ่งแต้ม2 คันสุดท้าย ได้หนึ่งแต้มครับ2 คันสุดท้าย โอ้ย เอาครับรถจอดอยู่นี่แล้ว หมอกเยอะมากครับ สายแล้วยังมีหมอกอยู่เลยครับท่านผู้ชม ก็ผลงานวันนี้ก็ได้พอประมาณครับก็ถือว่าดีอยู่ครับท่านผู้ชมบ่วงน้อยเดียวเองนะ บ่วงนิดเดียวนี่ครับ บ่วงประมาณสัก100ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาบ่วงมันน้อยครับเพราะที่มันกว้าง <laughs> ผมเดินไม่ค่อยไหวอะไกลจัด <laughs> ก็ใส่ห่างๆตัวครับก็ได้อยู่ครับ10 กว่าแต้มครับ18 แต้มนะครับผม นี่ครับผมถ่ายให้ดูแต่ห่างแล้วกัน ได้ใหญ่มาตวงครับนี่ ถ่ายให้ดูหมดเดี๋ยวไอ้นี่อีก ติดเหลืองอีกครับผม ก็มีปัญหากับพี่ยูอยู่ตลอดนะครับ <laughs> นี่ครับก็พอได้อยู่ครับท่านผู้ชม18 แต้ม สวยงามอยู่ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าครับฝั่งนู้นครับเดี๋ยวผมจะมาเข้าฝั่งนู้นเลย ขับรถลุยนาเข้าไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับก็รอติดตามชมนะครับผลงานรอบหน้านะครับผม ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม